ท่านรับไปเถอะ แค่ท่านปลอดภัยก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่ข้าจะให้นางแล้ว
นี่เป็นของที่ท่านอ๋องให้เจ้าข้ารับไว้ไม่ได้หรอก
ข้าเก็บไว้จะมีประโยชน์อะไรพ่อข้าติดคุกข้าเองก็เกือบตายหรือว่ามันจะช่วยข้าได้งั้นเหรอ สู้ให้ท่านเก็บไว้ดีกว่าบางครั้งเวลานึกถึงคำว่าองค์หญิงจะได้คิดซะว่าเป็นเรื่องสนุกข้า ไม่เก็บไว้ละ
จากนี้ยังต้องติดตามท่านซื่อไปกับกองคาราวานเหรอ
แน่นอนพวกเราชาวยุทธภพก็ต้องแก่ตายในยุทธภพ
เช่นนั้นเจ้า เดินทางปลอดภัยนะ
จ้ะ พี่ใหญ่กู1 ปีมานี้ ข้าก็ได้อ่านตำรามาบ้าง ข้าพเนจรไปทั่วล่ามาตั้งแต่เด็กกับท่านพ่อมีเพียงอย่างเดียวคือพูดจาแบบบัณฑิตไม่เป็น
นั่นก็ไม่เป็นอะไรหรอก ผู้มีมโนธรรมโดยมากล้วนต่ำต้อยคนไร้น้ำใจโดยมากคือบัณฑิต
นั่นเป็นความผิดของคนไร้น้ำใจต่างหากไม่เกี่ยวกับตำรา ข้าเห็นในตำราเขียนไว้ว่า เวลาที่บัณฑิตจะส่งใครเดินทางมักจะแต่งกลอนมอบให้แก่กัน ข้าจะท่องกลอนสัก2-3 บทที่เพิ่งอ่านเมื่อเช้าให้ท่านแล้วกันนะ ลมฝนโหมกระหน่ำมืดมิด เสียงไก่ขับขานไม่รู้จบ เมื่อได้พบชายผู้เป็นที่รัก จะไม่ยินดีได้อย่างไร
每个年轮中央，眼线荒原残阳，忽有故人从心上过山河梦藏，
พี่ใหญ่กู ดูแลตัวเองด้วย จ้ะ
梦见你的地方，烛光把我照亮。带雨情纸伞，是袖口红，背影城墙，打马回家乡。
iQIYI。